ชัดเจน
โอ้เจ๊ผิดเอง
เออ
มาขอโทษค่ะลูก ซ้ายมือของตัวเอง
อืม
อ่าซ้ายทางไหนซ้ายทางไหนเออ
ทุกคนยืนห่างกันหน่อยเพราะว่าพอหมุนไปสักสามรอบเนี่ยมันจะเริ่มมาตีกันละ
ใครผิดไม่แจกนะใครผิดไม่แจก
อ่ายืนห่างๆกันหน่อย
อ่ะซ้ายมือของตัวเองนะคะเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามปุ๊บ
ครับ
หมุนรอบตัวเองสิบรอบร้องเพลงให้ดังที่สุดตกลงกันไปแล้วนะคะว่าเพลงอะไรสิบรอบต้องจบนะ
นะ ครับ
เดี๋ยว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  ซ้อมตลอด
อ่า
แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สามรอบค่ะ
Magic world for this world.
คนคนคนตรงกลางไม่ไหวแล้วดูหน้าแล้วน้องดูดูหน้าเขาด้วยฮะ
น่ารักแก จะสู้ตาย
ล็อกคอ
ขอ
มันต้องพยุงเฮ้ยพยุงพยุงใต้รักแร้พยุงใต้รักแร้โอ้โหใต้รักแร้ ไหวนะ โอ้โห
เป็นลมแล้วเป็นลมแล้ว
เป็นลมเลยน้องน้องเป็นลมเลยเชื่อพี่น้องเป็นลมเลย เป็นลมเลย เฮ้ย น้องเป็นลมแล้วอ่ะน้อง
ต้องเอาน้ำสาด
เป็นไงล่ะฮะแหมมีแผนทั้งนั้นแหละทีมเนี้ยโอ้โห
เก่งมากทีนี้ฝึกไว้เพราะว่าเดี๋ยวโตไปถ้าเป็นแบบน้ำในหูไม่เท่ากันจะได้รู้ซึ้งว่ามันเป็นยังไง
ตกลงเพลงจบไหมคะ
บ้านหู
ไม่จบจบจบ
จบแล้วกันจบแล้วกัน
ถือว่าทำงานสำเร็จเนาะ อ๋อสำเร็จไม่สำเร็จเราก็ต้องให้นะฮะ
เสียงปรบมือให้กับทีมนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากทุกคนนะเห็นความสามารถเห็นแววกันเนาะ
อ่า
นะคะอ่ะได้รับของรางวัลจากศิลปินที่ชื่นชอบ
เดิน หายแล้วใช่ไหมครับเดินลงเวทีระวังด้วยนะครับทุกท่านเป็นห่วงสวัสดิภาพเหลือเกิน
ไม่งั้นเปลมารอเลยนะคะด้านข้าง โอ้โหคนนี้ต้องพิเศษหน่อยนะพร้อมยาดม เราแกล้งน้องหรือเปล่าเนี่ย
เดินจงกรมหรือเปล่าเนาะ
มาค่ะ มีการวัดไซส์
มีงอนกันด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้โห
คอนเล็กน้อย
เขาน่ารักกันนะแฟนคลับกับศิลปิน
แต่ก็จริงๆอะครับ ไม่ผมไม่ได้พูดถึงอะไรเลยครับ
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ครับ
นะ
อ่ะผ่านไปเรียบร้อยนะคะสำหรับกิจกรรมของบรรดาแฟนคลับก็ต ต้องมีอะไรอย่างนี้แหละเนาะตามมาให้กำลัง่ใจแล้วก็หยอกหยอกนิดนึงนะไม่โกรธกัน
ใช ครับอ่านะครับก่อนที่จะลากันไปเดี๋ยวให้ทั้งสองท่าน TaoKacha ฝากผลงานครับ
ก็ขอฝากคอนเสิร์ตของพวกเรานะฮะที่จะมีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันเสาร์หน้าแล้วนะครับผมมีชื่อคอนเสิร์ตว่า
โอ้ไม่กล้าพูดชื่อคอนเสิร์ตนะฮะเอาเป็นว่าวันที่วันเสาร์นี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับเริ่มต้นที่สี่โมงเย็นนะฮะเริ่มแล้วนะฮะคอนเริ่มแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไปฟังชื่อคอนหน้าคอนแล้วกันนะฮะ รู้แต่ว่ามีผมมีคชาแล้วก็มีเฟรมแค่นั้นครับ
มีน้องเฟรมอีกคนหนึ่งครับผม
สามคนนะฮะก็ ใครยังไม่มีบัตร ใครยังไม่มีบัตรก็รีบๆนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะฮะ
โคตรหล่อคอนเสิร์ตครับ
อะไรนะ
พอแล้ว
ครับผมก็มีคอนเสิร์ตครับ
อ่านะครับติดตามมีบัตรกันทุกคนหรือยังครับใครมีบัตรบ้าง อ่า
เฮ้ยตะกี้ยังยกมีอยู่เลยสองคำถาม
เออ
ไม่มีทำไงอะคะ
ไม่มีก็ซื้อสิครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ฮะ
อ่า
ยื่นมือกันมาใหญ่เลย